สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินนะ เข้ามาสถิตอยู่ตำแหน่งใบแรกนะคะ ก็ไพ่2เหรียญแหละอาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของนะคะการเงินนะหรือการลงทุนให้มากหน่อยนะ เป็นช่วงเดือนที่เราอาจจะต้องแบบเคร่งครัดนะกับเรื่องของการวางแผนการเงินทุกด้านด้วยนะ ก็2เหรียญก็เป็นเรื่องของการหมุนจ่ายเงินนะ หรือบางคนนี่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังประเมินสถานการณ์บางอย่างนะคะ ซึ่งถือว่านะคะยังมีเรื่องให้ต้องจัดการอยู่นะสี่ถ้วยเข้ามาหาสี่ถ้วยนี่เรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหานี่แหละที่เราต้องระมัดระวังนิดนึง อารมณ์ก็จะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะ หรือมีความหงุดหงิดได้ง่ายสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องทำความเข้าใจกับหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำงานด้วยเรื่องของการวางแผนด้วยเรื่องของบุคลากรต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งคนที่เกิดราศีมังกรเองนะอาจจะต้องไปวางแผนนะคะ หรือต้องทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้ได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบนะคะ เข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่อุปสรรคนะคะ แต่ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งยังเข้ามาดูแลนะคะ หรือยังเข้ามานะคะ ทำให้คนที่เกิดราศีมังกรนี่นะคะ ยังแคล้วคลาดนะกับเรื่องของปัญหาต่างๆด้วย อาจจะเป็นเดือนที่เราจะต้องแบบไปสร้างกุศลให้มากๆหน่อย เพราะบุญกุศลที่ทำหรือบารมีที่เคยมีเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไปได้ เพราะว่ามันอาจจะถูกเรื่องของวิบากกรรมนะคะ เข้ามาบั่นทอนกับเรื่องของบุญกุศลเก่านะที่เคยมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คนที่เกิดราศีมังกรเองก็ต้องไปสร้างกุศลหรือไปสร้างบารมีให้มากๆหน่อยนะคะ และตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่นะหรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะหน้าที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ หรืออาจจะนำข่าวดีมาให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะอาจจะต้องแบบปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบพยายามนะคะในเรื่องของการสร้างผลงานให้มากๆหน่อยแต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะเพียงแต่ว่ามันยังมีเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์นะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบกันได้ง่ายฉันให้ไปปรับละกัน แล้วก็ให้เน้นกับเรื่องของงานหรือหน้าที่นะคะ ก็จะทำให้นะตำแหน่งนี้ยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะคะตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดี แต่เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องไปทำบ้านให้เกิดความสว่างนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดให้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของเศษอาหารต่างๆนะ หรือว่าของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ แต่สามารถที่จะไปสร้างประโยชน์หรือนำไปบริจาคได้ ก็ควรที่จะนำไปบริจาคนะคะ จะได้กุศลตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดบ้านเปิดร้านแหละทำให้แบบมีแสงสว่างมากหน่อย แล้วก็มีเรื่องของอากาศถ่ายเทเยอะๆหน่อยนะคะ ก็ยังถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังดึงดูดนะ กับเรื่องของโชคหรือความสุขให้กับคนในบ้านอยู่นะ แต่มันอาจจะมีความล่าช้าบ้าง โดยเฉพาะบางคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่นะ หรือกำลังจะเปิดกิจการด้วย อาจจะมีความล่าช้าบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหาย สิ่งที่จะเตือนก็คือต้องไปปรับความสัมพันธ์กับคนในบ้านด้วยนะคะ จะทำให้มีเรื่องของความเข้าใจกันมากขึ้น และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆนะ โดยเฉพาะญาติที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือว่าเข้ามานะคะสนับสนุนด้านธุรกิจด้วยนะคะและตำแหน่งของบริวารนะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ น่าที่จะได้บริวารที่ซื่อสัตย์นะคะ เข้ามาส่งเสริมดวงกัน เพียงแต่ว่าต้องปรับความคิดนะ บางคนแบบได้บริวารอายุเยอะกว่าไง ฉันต้องไปปรับความคิดนะ หรือปรับในเรื่องของการทำงานนะ ให้เข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานก็ถือว่านะคะ อาจจะมีข่าวดีด้านการเรียนการศึกษา แต่ว่านะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาที่ยังแบบมีปัญหาให้ต้องไปใส่ใจอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าจะมีดวงที่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายด้วย แล้วก็คนที่เกิดราศีมังกรเอง ไม่ควรใช้ความคิดของตัวเองไปควบคุมนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ แล้วก็ต้องปรับในเรื่องของแนวคิดต่างๆนะคะ ให้สอดคล้องนะคะ กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ในตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงาน ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความผิดพลาดหรือความคาดเคลื่อนเกิดขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไประมัดระวังเรื่องของปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ หรือว่าการกระทบกระทั่งกันด้วยนะ อันนี้ก็ให้ไปปรับกันแล้วก็ลดอีโก้หรือลดทิฐิลงนะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรเป็นเดือนที่นะคะ ให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของการขยายธุรกิจนะ รวมถึงอาจจะมีความคิดนะคะ ที่จะลงทุนนะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะซื้อที่หรือซื้อทรัพย์สินนะคะ หรืออาจจะทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ฉันมองว่านะยังเป็นความรู้สึกที่กระตือรือร้นนะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะขยายงานไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่านะคะ ในเรื่องของโอกาสต่างๆ ยังต้องระวังนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบตรวจสอบเรื่องเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีก็ยังเตือนอยู่ แล้วเรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยง เดือนนี้ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร เพราะอาจจะส่งผลเสียกับเรื่องของการเงินด้วย คือบางคนไปวิพากษ์วิจารณ์ปุ๊บ เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทนะ ก็อาจจะมีเรื่องของการแบบ มีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แหละ ไพ่เขาก็เตือนนิดนึงนะคะ แล้วก็ย้ำกับเรื่องของเอกสารสัญญาที่เราจะต้องแบบไปทำด้วย เอกสารต้องอ่าน แล้วก็ย้ำกับเรื่องของการค้ำประกันแหละให้หลีกเลี่ยงนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะคะ ต้องมองว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาให้ต้องระมัดระวังอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะ หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนที่ยังมีปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงบางอย่างนะคะ ที่ยังเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถือว่าพอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างยังส่งผลดีหรือยังราบรื่นสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะคะ อะไรที่เคยเป็นปัญหานะคะ ก็จะ ลงตัวนะคะแล้วก็ทำให้เกิดข่าวดีนะคะแล้วก็ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะก็อาจจะเข้ามานะคะสร้างข่าวดีให้นะคะในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะคะฉันมองว่างานเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ถือว่านะคะจะแก้ไขไปได้แล้วก็ส่งผลดีโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานช่วงต้นเดือนอาจจะต้องปรับตัวเรียนรู้ให้มากหน่อยนะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วทุกอย่างก็จะดีมากขึ้นรวมถึงบางคนมีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายไหมจริงๆยังเห็นอิทธิพลของไพ่การโยกย้ายเกิดขึ้นอยู่นะคะฉะนั้นถือว่าถ้ามีเรื่องของการโยกย้ายงานนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดโอกาสมากขึ้นแน่นอนแหละหรือบางคนเนี่ยมีการโยกย้ายในตำแหน่งหรือบุคลากรมันก็ทำให้ในเรื่องของบุคลากรต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับเรื่องของการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมองว่าเดือนนี้ยังไงก็ส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีมังกรแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะใบแรกขึ้น2เหรียญนะก็อาจจะเป็นเดือนที่แบบต้องระวังการเงินการหมุนจ่ายเงินนะคะหรือว่าการถูกหยิบยืมเงินนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การค้ำประกันด้วยซึ่งไพ่ยิปซีก็ยังเตือนอยู่ว่าต้องระวังนะเรื่องของการถูกหยิบยืมเงินหรือการค้ำประกันต่างๆอาจจะสร้างปัญหากับเรื่องของการเงินได้นะคะแต่เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญอยู่นะซึ่งมองว่ารายได้การเงินเนี่ยยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมังกรแต่ว่านะคะอาจจะมีการหมุนจ่ายเงินนะคะในช่วงต้นเดือนหรือนะยังต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะแล้วก็รอบคอบกับเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างหลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะในเรื่องของการเงินนะก็ยังสามารถผ่านไปได้และในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างกับเรื่องของการค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านหรือมีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารบางส่วนนะคะซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างคือบางคนมีการปรับปรุงบ้านหรือร้านนะเพื่อที่จะเตรียมเปิดกิจการด้วยในตำแหน่งของตัวร้านนะส่วนบ้านก็อาจจะกำลังเตรียมที่จะขึ้นบ้านใหม่หรือมีเรื่องของการทาสีใหม่นะคะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างเล็กน้อยแต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะสิ่งที่จะเตือนเรื่องของการเงินก็คือพื้นฐานการเงินเนี่ยขึ้นไพ่ราชินีเหรียญเป็นพื้นฐานการเงินที่ดีอยู่แล้วแต่ด้วยอิทธิพลของไพ่2เหรียญที่เข้ามาเนี่ยเป็นการเตือนกับเรื่องของการเงินนะซึ่งคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยต้องรู้จักใช้จ่ายเงินทำให้เกิดประโยชน์นะหรือว่าทำให้เรื่องของการเงินคุ้มค่ากับเรื่องของการลงทุนด้วยฉะนั้นให้ระวังการหมุนจ่ายในช่วงต้นเดือนแล้วก็ให้ระวังเรื่องของการค้ำประกันค่ะ แล้วก็ตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือว่าเรื่องของสุขภาพอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่านะคนโสดมีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักคือนะคะบางคนนี้เข้ามาในช่วงแบบสั้นๆก็ได้หรืออาจจะมีเรื่องของการคบหาหรือพูดคุยกันมามากกว่า2เดือนแล้วนะคะซึ่งถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถามว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียหายเกิดขึ้นบ้างนะมันก็อาจจะเป็นคนที่เราแบบไม่เข้าตาหรือไม่ใช่คนที่แบบ เราแบบมองในเรื่องของความเหมาะสมเท่าไหร่หรือไม่ใช่คนที่เป็นสเปคอะไม่ค่อยชอบแต่ว่าเวลาคบกันไปแล้วช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องดีบ้างเรื่องไม่ดีบ้างแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถคบหากันไปได้นะคะโดยที่อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นในเรื่องของความรักนะอาจจะพยายามคบหากันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆฉะนั้นคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักแต่จะพบคนที่ไม่ใช่สเปคนะแต่มีโอกาสนะที่จะพัฒนากันนะจนทำให้เป็นเรื่องของความรักหรือความรู้สึกที่ดีต่อกันได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องระวังนะเดือนนี้อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของความหึงหวงกันค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปรับในเรื่องของความรักคือความรักนี่มันไม่ได้หวานชื่นเหมือนเก่าละนะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้กับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องปรับในเรื่องของความรักหรือใส่ใจกันให้มากๆหน่อยมองว่ายังปรับกันได้นะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบใส่ใจกันพากันไปท่องเที่ยวพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะหรือว่าสถานที่ที่เคยไปมาก่อนแล้วหรือที่ที่เคยจีบกันน่ะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับต้องระลึกถึงอดีตวันวานวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงที่เราเคยแบบจีบกันรักกันนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องย้อนวัยนะคะแล้วก็ย้อนไปในช่วงวันวานที่รักกันนะจะทำให้เรื่องของความรักสดชื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อและก็เรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ เรื่องของการทรงตัวด้วยนะบ้านหมุนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารปัญหาโรคเครียดนะคะโรคไมเกรนโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็มีเรื่องของการทำงานของไตนะถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะรวมถึงบางคนนี่เป็นปัญหาภูมิแพ้นะฉันอาจจะต้องแบบดูแลตัวเองหรือใส่ใจตัวเองให้มากหน่อยแต่เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่แพทย์นะคะปรากฏขึ้นนะคะซึ่งถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ยก็จะเจอคุณหมอที่เก่งหรือคุณหมอเฉพาะทางนะคะเข้ามาดูแลนะหรือเข้ามาฟื้นฟูร่างกายให้นะคะหรือนะคะยังเป็นเดือนที่เหมือนกับสุขภาพร่างกายมันยังแบบไม่ได้แย่อะไรอ่ะมันยังเป็นช่วงที่แบบอาจจะได้รับผลกระทบภายนอกอะไรเงี้ยสิ่ง แวดล้อมอากาศบ้างอะไรบ้างมลพิษบ้างนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการผิดปกติบ้างแต่ถือว่าเป็นอาการเบื้องต้นเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังแบบฟื้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีเพราะอย่างอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะนี่คือไพ่แคล้วคลาดนะคะฉันมองว่าสุขภาพร่างกายยังไม่แย่นะแต่ต้องดูแลนะคะแล้วอาจจะต้องแบบหาเวลาไปตรวจสุขภาพด้วยรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอลดความเครียดลงนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญนะก็ทำบุญในบ้านก่อนกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่แสดงความกตัญญูนะคะแล้วก็ไปทำบุญข้างนอกด้วย ถือว่านะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีบุญเก่านะคะหรือเป็นคนที่แบบศรัทธามีศีลมีธรรมอะลักษณะแบบเหมือนคนหัวเก่านะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปฏิบัตินะที่ค่อนข้างเคร่งครัดนะกับเรื่องของศาสนาด้วยนะคะฉันมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีบารมีเก่านั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่าดวงเนี่ยมันเป็นดวงที่ต้องช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็อาจจะต้องสร้างกุศลให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญูเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยแล้วสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมังกรที่ต้องไปดูแลอยู่แล้วก็ต้องไปดูแลสุขภาพร่างกายของลูกหลานนะคะหรือบริวารด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์เนี่ยถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีปัญหากับเรื่องงานโดยเฉพาะบางคนมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการยกย้ายเพิ่งจะยกย้ายมายังไม่ถึง2เดือนอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นช่วงที่เราแบบอาจจะมีความเบื่อเซ็งๆอ่ะกับเรื่องของการทำงานบ้างนะฉันยังต้องใช้ความอดทนนะรวมถึงบางคนนี่เพิ่งเข้ามาฝึกฝนอบรมงานด้วยนะก็ประมาณ2เดือนกว่าๆหน่อยนะทุกอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นหรือคนไหนที่แบบทำงานประจำอยู่เดี๋ยวนี้อาจจะมีความรับผิดชอบนะหรือยังมีปัญหากับเรื่องของการทำงานที่ยังต้องระวังอยู่นะคะแล้วก็มีดวงที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นด้วยนะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะต้องมีการใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดส่วนเรื่องของการเงินนี่คนวันอาทิตย์นี้หมุนจ่ายเงินเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้าขวาแล้วออกซ้ายนะคะหรือการผ่อนจ่ายหนี้ไม่ทันนะหรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะแล้วก็ไม่ยอมใช้คืนอ่ะอาจจะแบบขอยืมสั้นๆนะคะแต่ว่าถึงเวลาถึงกำหนดแล้วก็ไม่ยอมจ่ายคืนนะหรือบางคนที่ทำงานมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะคะฉันมองว่าในเรื่องของการเงินยังไม่เด่นแล้วก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาด้านการเงินกันนะคะอาจจะแบบแยกกันอยู่เลยนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาความหึงหวงกันเกิดขึ้นด้วยนะฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากๆสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านการทรงตัวนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงวันจันทร์นะคะถึงจะมีอิทธิพลของไพ่แบบความกังวลใจบ้างความทุกข์ความไม่สบายใจเกิดขึ้นหรือความเหนื่อยบ้างนะแต่ถือว่าในเรื่องของการทำงานนี่ยังส่งผลดีนะคะยังเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังสร้างผลงานได้หรือยังมีผลงานที่น่าสนใจอยู่ซึ่งผู้ใหญ่นะยังเข้ามาให้โอกาสหรือให้การช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังควบคุมได้หรือยังแก้ไขได้หรือถ้ามีปัญหาด้านการเงินอะไรนะคะก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวนี้อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเช่าบ้านเช่าร้านหรือว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารบางส่วนนะคะแต่มองว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดความรักยังไม่เด่นนะคะแต่อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันนะอาจจะเป็นแบบรักต่างวัยก็ได้หรือพบรักจากการทำงานหรือคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาพัฒนาความรักอีกรอบหนึ่งแต่มันก็เป็น ช่วงที่เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นน่ะนะคะหรือว่าต้องปรับกันให้มากหน่อยนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจนะหรือว่าในเรื่องของความรักที่จืดจางลงไปอันนี้ให้ไปปรับนะคะแล้วก็นะคะให้ไปกระชับความสัมพันธ์ให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีมังกรวันอังคารถือว่าเด่นเรื่องงานโดยเฉพาะนะคะบางคนทำงานที่บ้านนะคะหรืออาจจะมีธุรกิจขนาดย่อมหรือคนที่ทำงานประจำเนี่ยธุรกิจการงานก็ถือว่ายังส่งผลที่ดีนะคะแล้วก็ยังมีความมั่นคงด้วยอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานหรือการเคลื่อนไหวหรือการเดินทางค่อนข้างมากนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานมันก็เคลื่อนไหวในทิศทางที่น่าที่จะเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานมงคลต่างๆนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะถือว่ารายได้ยังมาจากงานอยู่หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากทางไกลด้วยนะคะอันนี้ถือว่ารายได้การเงินยังเกิดสภาพคล่องนะหรือยังเกิดโอกาสที่ดีนะบางคนอาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะหรือมีเรื่องของการลงทุนนะคะในเรื่องของการทำรถ ขายของหรือทำรถที่เหมือนกับว่าเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็ถือว่านะคะในเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้นแหละนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะบางคนพบรักจากการทำงานพบรักจากการติดต่องานหรือพบรักทางไกลนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะเดือนนี้ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบัญชีสินเชื่อนะหรือว่าเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารทำงานด้านกฎหมายนะอันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้เรื่องของการทำงานยังต้องระวังยังมีปัญหาติดขัดแล้วก็ยังมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะอยู่โดยเฉพาะนะคะอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยหรือบางคนนี่ถูกกดดันถูกบีบค่อนข้างเยอะหรืออาจจะหนักหน่อยก็คือถูกบีบให้ออกจากงานเลยนะเป็นลักษณะของการทำงานที่เราไม่สามารถเคลื่อนไหวไม่ได้หรือพูดอะไรไม่ได้เลยต้องอดทนอดกลั้นนะกับเรื่องของการทำงานอย่างเดียวเลยมันเป็นลักษณะของคนแบบไม่มีทางออกไงถึงแม้ว่างานมันอาจจะไม่ใช่งานที่หวือหวาซึ่งใจเราก็ไม่อยากจะอยู่ทำแล้วแต่เราก็เลือกไม่ได้อะไรประมาณนี้ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะคะแต่ถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยมองว่ายังเป็นธุรกิจการงานที่ยังไม่ได้ประสบปัญหามากเท่าไหร่นะแต่คนที่ไม่ได้ทำงานที่พูดมาคือการเงินสินเชื่อเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะเป็นหนี้เป็นสินนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านการเงินค่อนข้างมากโดยเฉพาะนะคะเดือนนี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยถ้าถามว่าเดือนนี้ลงทุนได้ไหมก็คือพยายามอย่าลงทุนน่ะคนวันพุธหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะแล้วก็จะต้องเช็คในเรื่องของเอกสารทุกอย่างให้ดีด้วยบางคนนี่ถูกปรับในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากันนะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะซึ่งอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ง่ายเลยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะการแบบปัญหาเครียดเครียดเรื่องเงินนะคะแล้วก็มีการอักเสบนะคะตามข้อกระดูกต่างๆแล้วก็เรื่องของสายตาด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าในเรื่องของการทำงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะก็จะเข้ามาด้วยนะคะจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานอย่าใจร้อนต้องค่อยเป็นค่อยไปงานต้องใช้เวลาและต้องใช้ความอดทนเดือนนี้อาจจะต้องลดทิฐิลดอีโก้ลงระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นเดือนที่มีคู่แข่งทางการค้าด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะแล้วก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยโดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์อาจจะเข้ามาแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางต่างๆอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือข้อผิดพลาดเนี่ยที่เข้ามานะอาจจะทำให้เราแบบมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะบางคนก็เป็นเดือนที่ต้องซ่อมแซมในส่วนของท่อน้ำประปานะหรืออาจจะมีท่อแตกต่างๆด้วยนะคะซึ่งต้องไปซ่อมแซมตรงส่วนนี้นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินที่เราไม่ได้คาดคิดนะค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดฝันนะอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีดวงนะที่จะพบรักอาจจะพบรักจากการเดินทางพบรักทางไกลนะแต่ในเรื่องของความรักยังมีอุปสรรคนะคะเพราะต่างคนต่างรู้สึกว่า ยังรักกันไม่ได้อย่าเพิ่งรีบร้อนอ่ะด่วนตัดรอนความสัมพันธ์นะฉันต้องใจเย็นนิดนึงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องไปปรับความสัมพันธ์กันโดยเฉพาะคู่ไหนที่วางแผนจะไปเที่ยวนะหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันเนี่ยต้องทำตามคำพูดนะอย่าเป็นโรคเลื่อนนะเลื่อนมาหลายรอบแล้วแล้วบางทีเนี่ยนะคะคู่ครองคนรักชอบทะเลชอบธรรมชาติก็ไม่ไปนะไปอีกที่หนึ่งนะคะฉะนั้นก็ต้องแบบคุยกันน่ะแล้วก็พากันไปเที่ยวอะนะคะไปทะเลบ้างนะแล้วก็ไปเที่ยวธรรมชาติทำให้ความรักเกิดความกระชุ่มกระชวยด้วยนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคภูมิแพ้นะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการเป็นผื่นคันแพ้อักเสบแล้วก็ของเหลวในร่างกายนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะถือว่าการทำงานส่งผลดีเลยแหละนะคะอาจจะมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีโอกาสกับเรื่องของการทำงานเข้ามาเกิดความก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะต่างๆดีมากๆหรือแม้แต่คนที่ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองหรือทำงานประจำต่างๆนะหน้าที่การงานต่างๆก็น่าที่จะก้าวหน้ามากๆหรือมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนหรือการมองหาช่องทางนะคะเพิ่มรายได้หรือว่าอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินบางส่วนนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างมูลค่าหรือทำให้เกิดการเงินที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดถือว่ามีดวงที่จะพบรักกับคนที่เก่งมากๆนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีคือยังมีความหนักแน่นกับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่แบบต่างคนต่างทำงานสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวด้วยนะถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้เป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยนะโดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเนี่ยนะคะจะได้รับโอกาสหรือข่าวดีทั้งเรื่องงานการเรียนนะหรือว่าเรื่องของการฝึกฝนอบรมงานการสอบบรรจุสัมภาษณ์หรือการถูกโปรโมทนะคะต่างๆนี่น่าที่จะประสบความสำเร็จคนที่อายุเกิน 24 ปีขึ้นไปก็จะมีข่าวดีเรื่องงานเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานนะคะที่มีคนนำในเรื่องของโชคต่างๆนะคะหรือว่าเพื่อนนะอาจจะเข้ามาสนับสนุนนะคะหรือทำให้เรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินนี้เป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเงินที่ยังเกิดความสบายใจอยู่ถ้ามีปัญหาก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะหรือนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินมาให้นะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นเลยมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันหรือคนเก่าๆนะอาจจะเข้ามาพัฒนาในเรื่องของความรักอีกรอบส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะคือบางคู่เนี้ยอาจจะคบหากันมานานละมีการวางแผนที่จะวิวาห์ด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะกับเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เด่นในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรคือ2เหรียญนี้มันอาจจะเป็นการเตือนนะคนที่เกิดราศีมังกร2วันด้วยนะก็คือคนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์ที่เกิดราศีมังกรวันพุธแหละนะสิ่งที่สำคัญน่ะที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเงินเอกสารซึ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์กับคนวันพุธต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะส่วนคนที่เกิดในช่วงวันที่ดีนะคะก็ไปเน้นในเรื่องของสิ่งที่ดีมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จโดยเฉพาะนะคะคนที่เกิดวันอังคารในเรื่องงานเรื่องของการเดินทางต่างๆหรือการติดต่อธุรกิจต่างๆนะก็จะเคลื่อนไหวได้เร็วนะคะส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยนะกับเรื่องของอารมณ์นะต้องสร้างผลงานมากๆอันนี้ก็จึงถือว่ายังโดนใจผู้ใหญ่อยู่นะคะส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็อย่าใจร้อนทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะจะไปรีบเร่งเคร่งครัดอะไรต่างๆหรือไปเร่งเราให้มันเสร็จเร็วๆนี่มันงานมันจะไม่เรียบร้อยไงมันจะเกิดความไม่ละเอียดแล้วมันเกิดความผิดพลาดได้ง่ายไงอันนี้ก็อย่าไปใจร้อนถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีมันก็จะเข้ามาก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านต่างๆนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นี่ก็เด่นเรื่องการขยับขยายธุรกิจการงานแล้วก็โดยเฉพาะคนที่จะซื้อที่ซื้อทางนะคะก็ถือว่าโดดเด่นคนวันเสาร์ก็เป็นอิทธิพลของไพ่แบบความรักนะเรื่องมิตรภาพไปที่ไหนใครก็รักไงไปที่ไหนใครก็ช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็ถือว่านะยังไงก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมังกรแน่นอนนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันศุกร์ วันอังคาร วันจันทร์ วันเสาร์ และก็วันพฤหัสบดีนะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือวันอาทิตย์และก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานเกิดช่องทางแหละ หรืองานเกิดโอกาส อย่าปล่อยให้โอกาสที่เข้ามามันหลุดลอยไปนะ ฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ มีโอกาสกับเรื่องงานเข้ามาละก็เต็มที่เลยนะคะ แล้วคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามาสร้างโอกาสกับเรื่องของการทำงานให้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขก็เตือนเหมือนกันนะ ดูเหมือนกับจะค่อนข้างสอดคล้องกันนะ ก็ยังเป็นเดือนที่รายได้หรือการเงินเนี่ยยังไม่ มั่นคงเท่าไหร่ คือมันยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงิน หรือว่าจะเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนั่นแหละ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องลูก ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายหรือบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงจะพบรักทางไกล คือลักษณะเนี่ยในเรื่องของความรักนี้พบแล้วก็แบบว่าปิ๊งกันเลยอะพบเร็วปิ๊งเร็วนะ โดยไม่ได้ทันคาดคิดอะนะคะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามานะกระทันหัน แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้สำหรับคนโสดด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่อาจจะมีความกังวลใจนะหรืออึดอัดใจบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คือปัญหาเรื่องความรักมันยังมีทางออก โดยเฉพาะคู่ไหนที่กำลังจะแต่งงานกันเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ปัญหาโรคเก่าๆเดิมๆอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือปวดกระดูกไขสันหลังเนี่ยนะอาจจะเข้ามาบ้างนะคะ อันนี้ก็ให้ไปดูแลละกัน ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ